สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Ford หกพันหก นะครับ เครื่อง T สาม ครับผม นี่นะครับ นี่ยางหลังนะครับผม นี่ครับ สวยๆครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ มีดันหน้าของ แข้งหลีนะครับ แล้วก็เป็นผานสามครับผม สองแสนแปดห้าพันนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ครับ รถอยู่ที่อำเภอบรกรรมพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวมาลอง ฟังเสียงเครื่องนะครับพี่ รถอยู่อำเภอบรกรรมพิษณุโลกนะครับ สองแสนแปดห้าพัน ครับผม ต่อรองได้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ เป็น Ford หกพันหก T สาม นะครับ เครื่องแห้งครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด นะครับ สองแสนแปดห้าพัน ครับ มาลองขับรถดูได้ครับ ราคาต่อรองได้นะครับ พร้อมจะส่งครับ